สวัสดีครับ กราบสวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับ พร้อมทั้งทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่าน และชาว YouTube ด้วยนะครับ ผมสร้างนึกละเอียดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกนะครับจำหน่ายรถบรรทุกรถ6ล้อ บ่ว่าสิเป็นรถเช่น รถดำ หรือว่ารถคอกนะครับ ทางนี้ก็ยังมีรถ กระบะนะครับ เป็นรถกระบะดำรถกระบะดำเขาก็มีนะครับ จำหน่ายรถ ทุกชนิดเลยนะครับ สำหรับ พิกัดอูเฮานะครับ สำหรับพิกัดอูเรา อูเฮาก็ตั้งอยู่ถนนปัทมานนท์นะครับถนนปัทมานนท์ สาย214นะครับ อยู่บ้านหนองต่อ อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ออกจากอำเภอจตุนะครับมาทางอำเภอเกษตรวิสัย4 กิโลเมตรอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ติดถนนใหญ่เลยหากันง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มันดีคำก่อนสำหรับคลิปนี้ผมสิพาทุกท่านนะครับมาเบิง NPR 115 แรงนะครับ NPR 115 แรง ปี 35 นะครับ NPR 115 แรงปี 35 เครื่องดี คัสซีงาม เดิมสุดๆนะครับ ยาง825ยางดี6เซน แล้วก็เฟืองท้าย F นะครับเป็นเฟืองท้าย F รถคันนี้นะครับรถคันนี้ผม เคยลงไปเทียหนึ่งนะครับเคยลงไปเทียหนึ่งใน ช่วงช่างนึกพาไปซื้อนะครับผมบ่แน่ใจน่าจะเป็นอยู่ EP ที่5บ่ EP ที่5กับ EP ที่6ประมาณนี้นะครับ ผมเคยลงไปเทียหนึ่งแล้วนะครับในช่วงช่างนึกพาไปซื้อนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาทต่อรองกันหนางานได้นิดหน่อยนะครับ พอได้ซอยเหลือค่าน้ำมันไปนะครับ เดิมเดิมแฮงนะครับรถคันนี้เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพโดยรวมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกัน คณะกระย้อนเขาไปเบิ้งได้นะครับ ที่ไอ้ช่วงไอ้ช่างนึกพาไปซื้อนะครับ ผมก็ได้ถ่ายไปอยู่มือผม ไปซื้อนะครับ ตอนนี้ผมก็เอากลับมาแล้วเอากลับมาเก็บงานนี้แน่นิดหน่อยนะครับ กะมาป๋าผูเนี่ยในนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพอท่านได้ทำสีนะครับ ก็เดี๋ยวสีมาท่าไปอยู่ผมบ่ท่านได้อยากเฮ็ดนะครับ ผมบ่ท่านได้อยากเฮ็ดสี เพราะว่าผมมักหม่องมันเดิมแฮงนะครับรถมันเดิมแฮงอีหลีนะครับ เบิ่ง เรื่องมือคมนะครับ เดิมแฮงนะครับ เดิมแฮงบางครับรถ ฟังเสียงเลยนะครับ ฟังเสียงเลย บางแฮงนะครับ เป็นกระบะไม้ทั้งลูกคอกเหล็กนะครับ เป็นกระบะไม้ทั้งลูกคอกเหล็ก ยาว4เมตร30นะครับ ยาว4เมตร30กว้าง2เมตร10นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพภายในกัน กระจกหน้าที่มันเล่านะครับ กระจกหน้าที่มันเล่าผมก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ กระจกหน้าที่เล่าเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เบิ่งสภาพภายในนะครับ เดิมเนี่ยเดิมคักอีหลีนะครับรถคันนี้เดิมครับ ผมเลยบ่ทันได้อยากเฮ็ดสีนะครับ เลยบ่ทันได้อยากเฮ็ดสีว่าสิลอง ปล่อยไปตามสภาพก่อนนะครับบ่ทันได้อยากเฮ็ดสีนะครับ มักความเดิมมันบอกตรงๆเลยนะครับ ผมมักความเดิมมัน ก็สิเอาไว้จักซี่ล่ะนะครับ เอาไว้จักซี่ล่ะ บ่ได้ขายก็เอาไว้แต่จอดโชว์ เดิมแฮงนะครับ ผมมัก เป็นการส่วนตัว มักเป็นการส่วนตัวผมนะครับเบิ่ง เป็นการชอบส่วนตัวนะครับ ก็เลยบ่ทันได้อยากเฮ็ดสีนะครับ อยากจงความเดิมมันไว้ เดิมแฮงอีหลีนะครับ ตัวนี้ที่มันขาดเหมือนนะผมก็เอามาใส่แล้ว ประตูที่ว่ามันยุบผมก็ให้ได้ให้สร้างคอออกมาแล้วหน่อยหนึงแล้วนะครับ เพราะมันบ่น่าเกลียด เดิมดีแฮงนะครับ เจ้าของกับผู้เฒ่า นะครับเพิ่นรักษารถดีดี เบิ่งสภาพภายในนะครับ พวกคอนศอกคอนโซล เดิมเลยนะครับ เดิมจากห้างเลย ก็ดีมีเล่าก็สิมาเปลี่ยนเบาะนี่ล่ะเบิ่งทรงนะครับ แต่ว่าเบาะทางนี่เป็นลายเก่ามันอยู่นะครับ เป็นลายจากศูนย์อยู่ รถจอดมา2 ปีแล้วนะครับ รถจอดมา2 ปีแล้ว เบิ่งครับ ดูกันเอาเองนะครับ เดิมครับว่าครับ รถเล่ารักษาดีนะครับ รักษาดีเติบอยู่ กระจกหน้าที่ว่ามันเล่าผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เรื่องสภาพดูสภาพนะครับ เดิมแห้งเดิมแห้งอีหลีนะครับ แต่ที่ว่าเดิมของผมมาคอนี่แหละ นี่นะครับ กระบะกระงามนะครับ กระบะสวยๆเมืองกาซี่นะครับ คัดซีถังน้ำมัน ไม่พื้นข้างล่างก็ เล่าถูกเจ้าของก็บนท่าสีไว้นะครับ แต่ว่าข้างเทิงบ่ท่า ไม่นี่ ดีทุกตัวเลยนะครับ ว่ามันแทบสิบ่มีปวกมีหมอดจ่อพุ่นละนะครับ เบิ่งกาซี่ ดูคัดซีนะครับ โอ้งามแฮงสวรรค์ สวรรค์จนบ่อยากเฮ็ดหยังมันที่ตอนแรกผมว่าสิว่าให้สร้างปลาจ่อยนะครับ เป็นเฟืองท้าย F นะครับ เป็นเฟืองท้าย F หนึ่งคัดซีนะครับ ดูคัดซีกันสวยแค่ไหนดูเอาเองนะครับ สวยแค่ไหนดูเอาเอง สะอ่อน ชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับรถคันนี้เลยว่าท่านเห็นว่าดีเฮ็ดอิหยังนะครับ เบิ่งคัสซีนะครับดูคัสซี คัสซีงามแห้งนะครับ คัสซีสวยมากนะครับคัสซีงามครับ เบรกเสริมหม้อลมแล้วนะครับ เบรกเสริมหม้อลมแล้ว เป็นกระบะไม้ เป็นกระบะไม้คอกเหล็ก4 เมตร 30นะครับกว้าง2 เมตร 10นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกัน ยกเตะปะล่ะผู้เดียว อึ๊บอ๋อบ่หนักเบาๆนะครับ เบาๆลอยขึ้นเองเลย หนึ่งนะครับเดิมแค่ไหนดูเอา นะครับเดิมครับ เครื่องนะครับ เครื่องดีนะครับ เมื่อนั้นรู้สึกว่า ผมได้ให้สร้างเปลี่ยนประเก็น ฝาขอบนะครับเปลี่ยนประเก็นขาฝาขอบ มันจากซึมนะครับมือผมไปเบิ้งมันจากซึม ให้สร้างเปลี่ยนแล้วนะครับ เครื่องแห้งมากตอนนี้ นะครับ เครื่องแห้งครับ แห้งปานเดือนหาเลยเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องแห้งมาก หนึ่งนะครับ รถเราจอดไว้โดนเราวันนี้ เราบ่ค่อยได้ล้างเครื่องนะครับพวกน้ำมัน ออกจากฝาขอบนี่มันก็เยิ้มลงมามันมาก่อขี้ดินผมล้างอยู่2 มื้อนะครับเครื่องนี่ จังได้สภาพนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นิ่มเป็นนิ่มนะครับเครื่องนิ่มเป็นนิ่มเลย ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง ควันดำปี โอ้เนียบเลยนะครับเครื่องก็เนียบ เครื่องก็เนียบ เดิมแห้งนะครับ เป็นการชอบส่วนตัวผมมักนะครับรถคันนี้ ส่วนตัวผมมักแห้ง ก็เลยบ่ท่านอยากว่าอยากเฮ็ดสีนะครับ อยากเก็บความเดิมไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ดีได้เก็บเนี่ยนิดหน่อย หม่องที่สร้างเพิ่นปาผูไว้นะครับ เบิ่ง ดูกันเอาเองนะครับ เดิมงามนะครับแคนดี้สวัสดีครับ แคน เสยเลยมื้อนี้บ่อยาก เว้าผิดหยังเพิ่นบ่ งามๆนะครับ NPR 115แรงนะครับ นี่นะครับ NPR 115 แรงปี 35 นะครับ เครื่องดี คัดซีสวย รถเดิมเดิมจากห้างเลยนะครับรถเดิมๆจากห้างเลย เบรกเสริมหมอร่มแล้วนะครับเฟืองท้าย F ยาง 825 นะครับ เป็นกระบะไม้คอกเหล็ก พร้อมใช้งานนะครับยาว4เมตร30กว้าง2เมตร10นะครับ 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 091 นะครับ 091 354 4524 091 354 4524 เป็นเบอร์โทรกับ ID Line ของผมนะครับ ก็ ทักเข้ามาขอ รูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับที่ ID Line ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ บ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจนะครับ เพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ เพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อขายรถบรรทุกบายช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำ ในทุกช่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ